นั่งตามปกติ วันนี้ เห็นคณะ ผู้ปฏิบัติธรรม ได้ตั้งใจกันมาปฏิบัติธรรม นึกถึงโอวาทานุสาสนีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ในมหาปรินิพพานสูตร ที่พระอานนท์ได้ทูลถาม เมื่อเบื้องท้ายภายหลังหลังจากพุทธปรินิพพานเนี่ย ท่านพระอานนท์เนี่ยท่านกังวลพระพุทธเจ้าเนี่ย ได้บัญชาได้แต่งตั้งพระเถระรูปใดรูปหนึ่งมาเป็นผู้บริหารการปกครองคณะสงฆ์หรือไม่ ถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ตรัส ไว้ในมหาปรินิพพานสูตรกับพระอานนท์ว่าโยโวโขอานันทะ ธัมโมจะวินโยจะ เทสิโตโซโวมะมะอจเยสถา ว่าดูก่อนอานนท์ธรรมก็ดีวินัยก็ดีอันใดแล ที่เราตถาคตแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่เธอทั้งหลาย ครั้นเมื่อการล่วงไปแห่งเราตถาคต ธรรมและวินัยนั่นแลจะเป็นครูเป็นอาจารย์แทนตัวเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย หมายความว่าพระองค์มอบความเป็นใหญ่ไว้กับพระธรรมกับพระวินัย ผู้ใดได้ปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้นั้นชื่อว่าเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คณะอาจารย์วิทยากรและอาจารย์พวกคณะโยคีที่มาร่วมการปฏิบัติธรรม เวลาเราปฏิบัติธรรมเราต้องนึกถึงโอวาทานุสาสนี ว่าการเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าต้องเข้าเฝ้าเข้าถึงได้ด้วยการปฏิบัติ พระพุทธเจ้าคือใคร พระพุทธเจ้า ไม่ใช่รูปกาย แต่พระพุทธเจ้าที่ถูก คือปัญญา ปัญญาที่เกิดขึ้นในพระทัยของเจ้าชายสิทธัตถะนั่นแหละ ไปเห็นหลักอริยสัจธรรมสี่ประการที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นั่นแหละ ชื่อว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การที่เราได้จะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะ ถามว่า อย่างเราไปอินเดีย ถือว่าไปเฝ้าไหมไปเหมือนกันเพราะไปทำตาม โอวาทานุสาสนี อันนี้ก็เหมือนกันพระอานนท์ก็ กังวล ว่า ตอน ออกพรรษาเนี่ย พุทธบริษัทคิดถึงพระพุทธเจ้า ออกพรรษายังมาเฝ้าพระองค์แล้วก็ถามปัญหาซึ่งกันและกัน แต่ถ้าพระองค์นิพพานแล้วจะให้ไปพบกันที่ตรงไหน พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้เหมือนกันในมหาปรินิพพานสูตรว่าผู้ใดอยากไปพบพระองค์หลังจากพระองค์นิพพานแล้วเนี่ย ให้ไปดูสถานที่สี่ตำบล ลุมพินีสถานที่ประสูติหนึ่ง พุทธคยาสถานที่ พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณหนึ่ง สารนาถอันเป็นสถานที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตรโปรดเบญจวัคคีย์ให้เป็นไปหนึ่งและ กุสินาราสถานที่ทอดร่างวางสังขารเสด็จดับขันธปรินิพพานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่ง ถ้าผู้ใดคิดถึงพระองค์ พึงไปดูสถานที่สี่ตำบลนี้ เมื่อไปดูสถานที่สี่ตำบลนี้ยังสังเวคธรรมให้เกิดขึ้น เมื่อ สิ้นชีวิตแล้วย่อมมีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า อันนี้ก็เป็นสักขีพยานให้เราเห็นว่าพบพระพุทธเจ้าจะพบในนามธรรมก็ได้ หรือจะไปดูรูปธรรมให้เกิดสังเวคะ จิตมันแล่นไป ทุกท่านที่เดินทางไปไหว้พระพุทธเจ้าที่ประเทศอินเดีย มันเกิดศรัทธา สังเวคะกับสังเวชะ นะ สังเวชนี้เนี่ยสังเวชะแปลว่าจิตมันแล่น แล่นไปที่อยากจะทำความดีเพื่อจะเดินตามรอย พระอรหันต์เจ้าทั้งหลาย เพราะฉะนั้นคนที่ไม่เคยไปอินเดียก็จะคิดว่าเอ้ยอินเดียไม่ต้องไปก็ได้ แต่ถ้าคนไปแล้วไม่ใช่แล้ว มัน บอกไม่ถูกอะบอกไม่ถูกมันเป็นปัจจตัง เพราะฉะนั้นการที่เราได้มาปฏิบัติธรรมเนี่ย อันนี้เป็นสายตรง พุทธะที่แท้จริงหมายตัวปัญญา ปัญญาที่เกิดขึ้นในพระทัยของพระองค์ที่ใต้ต้นโพ ไปเห็นหลักอริยสัจธรรมสี่ประการที่ใต้ต้นโพคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือตัวสัมมาทิฏฐิความเห็นถูก เห็นพระพุทธเจ้าก็คือ เห็นหลักอริยสัจธรรมสี่ประการถ้าตอบสำนวนพระอภิธรรม ปัญญาที่อยู่ในอรหัตมรรคจิตนั่นแหละคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านอธิบายขยายความไว้ในกถาวัตถุ ว่าพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปคือพระพุทธเจ้าใช่ไหมไม่ควรพูดอย่างนั้น อ้าว ก็ว่าไม่ใช่พูดคำใดว่าไม่ใช่ ถ้าอย่างนั้นพระพุทธรูปไม่ใช่พระพุทธเจ้าเป็นรูปเปรียบ ถ้าอย่างนั้นเจ้าชายสิทธัตถะเป็นพระพุทธเจ้าใช่ไหม ท่านก็บอกว่า นเหตพังไม่ควรพูดอย่างนั้น คือตอบพูดเป็นคำใดว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ เจ้าชายสิทธัตถะก็ไม่ใช่พระพุทธเจ้า เอาถ้าอย่างนั้นเจ้าชายสิทธัตถะออกบวชคือพระพุทธเจ้าใช่ไหม ท่านก็บอกว่าไม่ใช่ ถ้าเจ้าชายสิทธัตถะออกบวชเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ไม่ต้องไปทำความเพียร นี่แสดงว่ายังไม่ได้เป็น ถ้าอย่างนั้น พระพุทธเจ้า ที่แท้จริงคืออะไรคือปัญญาที่เกิดขึ้นในพระทัยของพระองค์นั้น ไปเห็นหลักอริยสัจธรรม4ประการ ที่ใต้ต้นโพนั้น นั่นจึงชื่อว่าสัมมาสัมพุทธะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง บางทีพระพุทธองค์ทรงตรัสเรื่องการพบพระพุทธเจ้า เหมือนกับที่ไปแสดงธรรมแก่พระวักกะลิ พระวักกะลิเป็นลูกเศรษฐีในเมืองราชคฤห์ เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธเจ้า โอ้พระองค์ในสร้างรูปงามรูปสวยทัศนิโยปัสสาธิโก น่าศรัทธาเลื่อมใสดูแล้วก็มันไม่อิ่มไม่เบื่อ นะทัศนิโยดูไม่เบื่อ ปิโยเป็นที่รัก แล้วก็พระสุรเสียงขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าช่างไพเราะเหลือเกิน ทำยังไงหนอเราจะได้เห็นพระรูปกายของพระพุทธเจ้าตลอดกาลนาน ทำยังไงหนอเราจะได้ฟังพระสุรเสียงของพระองค์นะ ตลอดกาลและนาน เราก็เบื่อหน่ายในเพศฆราวาส ท่านวักกะลิก็ไปลาพ่อลาแม่บวช พระองค์ทรงรู้อัธยาศัย จิตใจของท่าน วักกะลิแล้วว่า ศรัทธายังไม่บริบูรณ์รอความแก่แห่งอินทรีย์ พระองค์ก็เลยอนุเคราะห์ บวชวักกะลิ พระวักกะลิหลังจากบวชแล้วไปที่ไหนก็ตาม พระวักกะลิขอให้ได้นั่งได้มองชายตาได้มองเห็นพระพุทธเจ้า โอ้โหมันมีความสุข ได้ฟังพระสุรเสียงของพระองค์ก็มีความสุข เฝ้าติดตาม3 เดือน พระพุทธเจ้ารอความแก่แห่งอินทรีย์เนี่ย ภาษาบาลีเขาเรียกว่าอินทริยปโรปริยติญาณ ดูความแก่ยิ่งหย่อนแห่งอินทรีย์เมื่ออินทรีย์ไม่บริบูรณ์ พระองค์จะไม่ตรัส พระองค์ก็ไม่เรียกไม่บอกไม่กล่าวฟังรอเนี่ยเรียกว่าอบรม เมื่อวันเข้าพรรษามาถึง พระองค์เห็นว่าพระวักกะลิเนี่ยเหมาะสมที่จะได้รับการโปรด ท่านอุปมาเปรียบเทียบพระพุทธเจ้าเหมือนกับบุคคลผู้ชำนาญ ในการ ผู้ทำสวนน่ะ รู้ว่ามะม่วงเนี่ยมันเหมาะสมที่แก่พร้อมที่จะเด็ดมาบ่มแล้วนะพระองค์ แล้วชาวสวนก็เอามะม่วงมาบ่มมันจึงจะสุกแล้วก็มีผลอร่อยชั้นใด พระองค์ทรงเห็นพระวักกะลิเหมาะสมที่จะรับการโปรดแล้ว ถ้ามากด้วยศรัทธาปัญญามันจะยิ่งหย่อน พระองค์ทรงปรับอินทรีย์ใช่ไหมตอนนี้เริ่มมาแล้วพยานข้อที่สอง ถ้าใครไปเรียนคัมภีร์ปัฏฐานในคัมภีร์พระอภิธรรมก็จะเห็นข้อนี้ พระองค์ทรงเห็นอินทรีย์ของพระวักกะลิเนี่ย อินทรีย์ยิ่งหย่อนกว่ากัน พยานอันนี้เขาเรียกว่าอินทริยปโรปริยติญาณ เมื่อวักกะลิมากด้วยศรัทธา ปัญญามันก็อ่อน พูดอะไรไม่มีเหตุผล เชื่ออย่างเดียว พระองค์ก็เลยเหมาะสมแล้วก็ตรัสเรียกพระวักกะลิมา ว่าดูก่อนวักกะลิ เธอจะมาติดตามดูรูปกายอันเปื่อยเน่าของเราเพื่อประโยชน์อันใด บุคคลใดก็ตามจะติดตามเราตถาคต เดินตามเราตถาคตแม้จับชายจีวรของเราตถาคตเดินตามเราตถาคตผู้นั้นยังไม่เชื่อว่าเห็นเราตถาคตเนี่ย เห็นรูปกายแล้วพระพุทธเจ้ายังบอกว่ายังไม่เห็นพระพุทธเจ้า พระองค์ ตรัสว่าอัปเปหิวักกะลิดูก่อนวักกะลิเธอจงหลีกไป โอ้โหพระวักกะลิ ตอนแรกศรัทธาในพระพุทธเจ้าเต็มร้อย เมื่อบวชอยู่กับพระพุทธองค์แล้วพระองค์ขับไล่ไสส่ง เราหนี ชีวิตนี้เราเข้ามาบวชเพราะเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า แต่พระองค์ขับไล่ไสส่งเราหนีเราจะมีชีวิตอยู่ไปทำไม พระวักกะลิคิดได้แนวเดียวคือ โดดภูเขาตาย และภูเขาที่สูงภูเขาทิ้งปะปาตะโจลาก็คือภูเขาคิชกูฏนะ คิชกูฏ คิชะแปลว่าแรงกูตะแปลว่ายอด ภูเขาที่มียอดสันฐานเหมือนหัวแรงท่านแปลไว้อย่างนั้น อีกนัยยะหนึ่งท่านบอกว่าคิชกูตะ แปลว่าภูเขาทิ้งโจร พระราชาจับโจรได้แล้วก็ไปขึ้นไปภูเขาก็โยนลงหน้าผา โจรมันก็ตาย เมื่อโจรตายอีแร้งก็มากินซากศพนั้น ภูเขาที่เป็นศูนย์รวมของฝูงแร้งเขาเรียกว่าคิชกูฏ ญาติโยมไปแล้วคงจะรู้ดีนะถ้าใครไม่รู้ก็เข้าไปดูอินเดียที่อาจารย์บันทึกไว้ เราก็จะเห็น ท่านพระวักกะลิน่ะ น้อยใจว่าเราบวชเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าบัดนี้พระองค์มาขับไล่ไสส่งเราเนี่ยเราจะมีชีวิตอยู่ไปทำไม โดดภูเขาตายดีกว่า พระวักกะลิน้อยใจหนีเลย ตอนแรกศรัทธาในพระพุทธเจ้าเต็มเปี่ยม แต่พระพุทธเจ้าขับไล่ ศรัทธาตอนนี้มันซีโร่ใช่ไหมลดลงเลย ศรัทธาของพระวักกะลิเนี่ยลบลงเป็นศูนย์ไม่มีพระพุทธเจ้าในหัวใจเพราะท่านคิดถึงความตายเป็นเบื้องหน้าชีวิตไม่เหลืออะไรแล้ว มีความตายเป็นเบื้องหน้า ท่านเดินจากวัดเวรุวันสวนไม้ไผ่ ผ่านภูเขาเวปุลละขึ้นสู่ยอดเขาคิชกุ5 กิโล ตาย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 แน่ว่างั้น นึกถึงขึ้นไป ถึงยอดเขาคิชกูฏ ตอนนี้ไม่มีพระพุทธเจ้าในหัวใจ เหมือนบุรุษช่างย้อม นี่การแสดงธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหมือนบุรุษช่างย้อมจะย้อมผ้าเก่า ต้องเอาผ้ามาซัก ให้สะอาดและบิดให้หมาด เหมาะสมที่จะซับน้ำสีฉันใด พระพุทธเจ้าแสดงธรรมดูความยิ่งหย่อนแห่งอินทรีย์ แล้วแสดงธรรมนี่ก็เรียกว่าอินทริยะปโรปริยติญาณ ศรัทธากับปัญญา ถ้าศรัทธากับปัญญาเสมอกันเนี่ยการบรรลุธรรมก็จะเกิดขึ้น พระวักกะลิเนี่ยขึ้นสู่ยอดเขาคิชกูฏตอนนี้ไม่มีพระพุทธเจ้าในหัวใจ ศรัทธาก็ดีปัญญาก็ดี เสมอกัน ท่านบอกว่ายกเท้าเขาหนึ่งกำลังจะโดดหน้าผา พระองค์ทรงเห็นวักกะลิเหมาะสมที่จะได้รับการโปรดแล้วพระองค์ประทับนั่งอยู่ที่ วัดเวรุวันตรัสว่าดูก่อนวักกะลิ เธอจงกลับมา ตอนเช้าบอกไล่หนีแต่เราจะโดดภูเขาตายแต่เรียกกลับมา3 เดือนไม่เคยเรียก พระวักกะลิได้ยินพระสุรเสียงของพระพุทธเจ้าว่าบัดนี้พระองค์ตรัสเรียกเราแล้ว ปีติว่าได้ยินเสียงพระพุทธเจ้า บางคนก็บอกว่าได้ยินด้วยอะไรมันห่างตั้ง5 กิโล เรื่องอิทธิปาฏิหาริย์เขาเรียกว่าอจินไตยเป็นสิ่งที่ไม่ควรคิด คนเป็นหมื่นเป็นแสนไม่ต้องมีเครื่องขยายเสียง เขาเรียกว่าพุทธานุภาพ หรือที่เรียกว่าอิทธาภิสังขารถ้าพระพุทธเจ้าประสงค์สิ่งใด คนเป็นหมื่นเป็นแสนถ้าพระองค์ทรงตรัสเหมือนกับพระสุรเสียงอยู่บนกระหม่อมของเราเหมือนกับพระอาทิตย์มันขึ้นไปแล้วย่อมอยู่บนกระหม่อมของเราฉันใด พระสุรเสียงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อประสงค์จะให้ใครได้ยินแล้วจะหลบลี้หนีอยู่ยอดเชิงภูเขาแห่งภูเขาลูกใดก็ตามจะได้ยินเสียงพระพุทธเจ้า พระวักกะลิได้ยินเสียงพระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละปีติห้ามีกำลัง ได้เกิดขึ้นในจิตใจของพระวักกะลิ ตั้งแต่ขณิกาปีติ ขุตกาปีติอุเพงคาปีติ พลนาปีติปีติอย่างโลดโผนไม่ใช่ปีติธรรมดา ได้ยินเสียงพระเจ้าปีติเกิดขึ้นจิตมัน เกิดกายเบากายปัสสธิจิตตัวลอยขึ้นไปบนอากาศ ท่านพระวักกะลิเห็นความอัศจรรย์ของจิตว่าปีติธรรมมีการเกิดขึ้นแล้วก็มีการดับไป เนี่ย เห็นปีตินะปีติเป็นนามธรรม มันเกิดขึ้นในจิตและปีตินั้นไม่การดับไปวิปัสสนาญาณเข้าถึงความแก่กล้า วชิรูปมาธรรมถ้าบอกว่าปัญญาที่อยู่ในอรหัตมรรคเกิดขึ้นในจิตของพระวักกะลิบรรลุเป็นพระอรหันต์ในขณะที่เท้าลอยอยู่ในบนอากาศ เมื่อบรรลุเป็นพระอรหันต์พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าโยโวโควกะลิธัมมังปัสสติโซมังปัสสติ ดูก่อนวกะลิแลผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นชื่อว่าเห็นเราตถาคต พระวักกะลิเมื่อเป็นพระอรหันต์เสร็จแล้ว ท่านพระวักกะลิก็เหาะไปกราบถวายบังคมที่บาทมูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วัดเวฬุวัน ยกเรื่องนี้มาให้เห็นว่าการเข้าถึงพระพุทธเจ้าต้องเข้าถึงได้ด้วยปัญญา และ เข้าถึงรูปกายเนี่ย เราผิดหวังแล้วเพราะตอนนี้พระพุทธเจ้านิพพานแล้ว ปรินิพพานายิเหมือนไฟที่ดับแล้วหาเชื้อไม่ได้เราจะไปหารูปพระพุทธเจ้าที่ไหนไม่ได้แล้ว แต่พระคุณธรรมของพระองค์มหากรุณาธิคุณ พระปัญญาคุณของพระองค์ยังประจักษ์อยู่ เนี่ย เพราะ พระพุทธองค์ทรงตรัสแก่พระนนท์แล้วพระพุทธเจ้านิพพานแล้วใช่ไหมตอบว่าถูกต้องแต่พระองค์ทรงรับรองว่าธรรมก็ดีวินัยก็ดีอันใดแลที่เราตถาคตแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่เธอทั้งหลาย ครั้นเมื่อการล่วงไปแห่งเราตถาคตธรรมและวินัยนั่นแหละหลังจากพระองค์นิพพานแล้วจะเป็นครูเป็นอาจารย์แทนตัวเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามาปฏิบัติธรรมเราก็ปฏิญญาณถึงพระรัตนตรัยว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าพุทธังสรณัง ว่าเป็นที่พึ่งคัจฉามิถึงพระพุทธเจ้าพุทธะหมายเอาตัวปัญญา ปัญญาคือที่สัมมาทิฏฐิที่มันเกิดขึ้นในจิตใจของเรานี่เอง นี่การเข้าถึงพุทธะที่ถูกต้อง พระพุทธเจ้าพุทธะเกิดขึ้นในจิตใจของเรามันทำลายอะไรทำลายความเห็นผิด สมัยเก่าเราเห็นกายว่าเป็นเรา เห็นผิดว่าจิตเป็นเรา แต่พอเรามาเจริญวิปัสสนากายทั้งหมดตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้าเขาเรียกว่ารูป ความรู้สึกนึกคิดทางด้านจิตใจเขาเรียกว่านาม เห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนาม ถ้าเราเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามมันก็ถอนตัวอัตตา เมื่อถอนตัวอัตตามันก็เกิดสุญญตา แปลว่าว่างเปล่าจากคำว่าตัวเราของเรา นี่แหละธัมโมจะเทสิโตนิยานิโก พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแล้ว นำผู้ปฏิบัติออกจากกองทุกข์ได้จริงออกได้จริง ที่เป็นทุกข์เป็นเรื่องของกายไม่ใช่เรา เอานั่งปวดขาใช่ไหมเนี่ยปวดขา ขาเนี่ยมันเป็นกาย แต่เราไปยึดกายว่าเป็นเรา แต่ถ้าปัญญาเกิดขึ้นมารู้ที่นั่งคือกายกายเป็นรูปที่เป็นทุกข์คือรูปทุกข์ไม่ใช่เราทุกข์ มันถอนอุปาทานออก ถอนอุปาทานเนี่ยพุทธะมันเกิดขึ้นมาแล้วนี่เข้าถึงพุทธะก็คือตัวปัญญาสัมมาทิฏฐิที่มันเกิดขึ้นในจิตใจของเรา เห็นรูปเป็นทุกข์เห็นจิตความรู้สึกนึกคิดมันบังคับบัญชาไม่ได้มันเป็นทุกข์ คำว่าบังคับบัญชาไม่ได้อย่าคิดนะอย่าฟุ้งนะอย่างง่วงนะอย่าหลับนะบังคับไม่ได้ ตัวปัญญาที่มารู้ความจริงโอ้เนี่ย ที่เราประคองให้เกิดสัมมาทิฏฐิขึ้นมาว่าเวลาคิดก็คิดหนอ เวลาฟุ้งก็ฟุ้งหนอ ลืมก็ลืมหนอ รำคาญก็รำคาญหนอเป็นนามธรรมชนิดหนึ่งไม่ใช่เรา เนี่ยถ้าปัญญามันเกิดขึ้นมามันถอนความเห็นผิด เขาเรียกถอนอุปาทาน ถอนอุปาทานออกจากจิตใจ แต่ถ้าเราไม่มีปัญญาพุทธะเกิดขึ้นในดวงใจแล้ว เอากายกับใจมารวมกันเข้าคำว่าเราก็เกิดเรานี่คืออัตตานะ เราคืออัตตา อัตตาแปลว่าตน ตนนี่มีสองส่วน ส่วนกายกับส่วนใจถ้าเราเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเมื่อใดมันจะถอนอัตตาเมื่อนั้น เมื่อถอนอัตตามันก็เกิดสุญญตา เพราะฉะนั้นการที่เรามาปฏิบัติเจริญวิปัสสนาจึงชื่อว่าอรหัตตังอนุกโรมิเดินตามทางที่พระอรหันต์ท่านเดินไปแล้ว เดินตามพระพุทธเจ้า เราปฏิบัติธรรมชื่อว่าเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ตรัสว่าธรรมและวินัยเป็นตัวแทนพระองค์ เนี่ยเราปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นการปฏิบัติเข้าถึงพระพุทธเจ้าที่ถูกต้องพุทธังสรณังคัจฉามิ เข้าถึงพระพุทธเจ้าแล้วถอนทุกข์ถอนโศกถอนโรคถอนภัยถอนอุปัทวันตรายทั้งหลายออกจากจิตใจ เราจึงมาปฏิบัติวิธีการหรืออุบาย ที่จะเข้าถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยต้องมีคำบริกรรมนะคำบริกรรมเป็นเครื่องประคองจิตให้ถูกจิต ให้เดินทางไปสู่อย่างเราเดิน เดินขวา ย่างเนาะเนี่ยที่เราบริกรรม ซ้ายย่างเนาะประคองจิต ประคองจิตให้จิตอยู่กับกาย ว่าที่เดินคือกายเดินไม่ใช่ เราเดิน ถ้าปัญญาเกิดขึ้นมาเดินคือกายเดิน เดินนานๆเป็นทุกข์คือใครทุกข์กายทุกข์ถอนแล้ว ถอนอุปาทานออก ถอนการเข้าไปยึดไปถือถอนทุกข์ อุปาทานคือตัวทุกข์ แต่ถ้าถอนอุปาทานแล้ว มันไม่มีทุกข์ ทุกข์มันไม่สามารถครอบงำจิตใจได้อาจารย์พูดทางวิทยุอยู่เสมอว่าสุขทุกข์ อยู่ที่ตัวอุปาทาน สุขสำราญอยู่ที่การปล่อยวาง ความสุขก็ดีความทุกข์ก็ดีอยู่ที่อุปาทานนั่งเป็นสุข นั่งเป็นทุกข์ใครไปกำหนด เรานะ นั่งเป็นสุขคือเรานะ นั่งเป็นทุกข์คือเรา แต่เอาเราไปตัดสิน สุขก็ถูกใจเราทุกข์ก็ไม่ถูกใจเรา แต่ถ้าพูดแบบ พระผู้ปฏิบัติธรรมหรือคำสอนที่เป็นพระธรรมที่ท่านเข้าถึง อริยธรรมแล้วท่านบอกว่าสุขะทุกขาจะเกวรา สุขก็ดีทุกข์ก็ดีมีสภาวะเหมือนกัน เนี่ยบางคนที่ไม่เคยฟังก็จะแปลกนะโยมนะ สุขะทุกขาจะเกวราเกวราแปลว่าเหมือนกัน สุขก็ดีไม่ใช่สุขก็ดีนะทุกข์ก็ดีไม่ใช่ทุกข์ก็ดี สุขแอนทุกข์ก็ได้สุขและทุกข์เนี่ย เกวราแปลว่าเหมือนกันเหมือนกันยังไงเหมือนกันโดยสภาวะ สุขเกิดขึ้นแล้วก็ ดับไป ทุกข์เกิดขึ้นแล้วก็ ดับไป เหมือนและต่างเหมือน นี่สภาวะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเอาเราไปตัดสินถ้าสุขถูกใจใคร เรา ทุกข์ไม่ถูกใจเรานั่นไม่มีเรามันเลยเอียงเพราะฉะนั้นการเจริญวิปัสสนาเนี่ยมาฝึกสติอบรมปัญญา พัฒนาเพื่อสันติสุขเหมือนหลักสูตรคุณแม่ดร.สิริกลิ่นชัยที่เรามาปฏิบัติธรรมวันนี้ ก็ถือว่าเราได้มีโอกาสนะมีโอกาสได้มาปฏิบัติธรรม เจริญสติครั้งหนึ่งเจริญปัญญาครั้งหนึ่งเหมือนเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพ่อคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำบริกรรมจะยังไงก็ตามนะ เพียงสติตามดูรู้ทันที่ยืนเดินนั่งนอนที่เราบริกรรมว่าขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอเป็นเทคนิคหรือวิธีการที่เราจะเข้าสู่อุบายไปสู่ความดับทุกข์ หรือคิดหนอรู้หนอฟุ้งหนอเนี่ยเป็นนามธรรมที่เราจะต้องฝึกหัดปฏิบัติอบรมต่อไป วันนี้อาจารย์ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุการคณะโยคี ผู้มีจิตอันประเสริฐที่เราจะน้อมนำเอาพระธรรมคำสอนมาเป็นเครื่องดำเนินชีวิต ก็ขออนุโมทนากุศลศรัทธาอาจารย์วิทยากรที่เสียสละประโยชน์ส่วนตน มาปฏิบัติเป็นทาสรับใช้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยจิตอันบริสุทธิ์นี่ก็ต้องขออนุโมทนา ขออนุโมทนากุศลศรัทธาโยคีทุกท่านและก็ท่านผู้มีอุปการะคุณผู้อุปถัมภ์ในการปฏิบัติให้สำเร็จ อาตมาภาพจึงขออนุโมทนาสาธุการขออำนวยอวยพร อ้างอัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ทั้งสามประการนี้จงดลบันดาลประทานพรให้คณะเจ้าภาพอาจารย์วิทยากรคณะโยคีทุกท่านทุกคน บริกรบริการสถานที่ยุวพุทธิกสมาคมทุกท่าน จงมีความสุขกายสุขใจ อยู่ที่ไหนกับใครอย่างใดก็ขอให้พบแต่คนดี มีคนดีชูชุบอุปถัมภ์คนชั่วอย่าได้กายกล้ำเข้ามาใกล้ ใครคิดร้ายก็ขอให้พ่ายแพ้ไป ทำธุรกิจการงานอันใดก็ขอให้เจริญก้าวหน้าความดีคือบุญกุศลที่พวกเราร่วมกันสร้างบำเพ็ญให้เป็นไปในกาลครั้งนี้ จงอำนวยอวยชัยให้เกิดโชคเกิดลาภในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อมีความสุขในร่มเงาพระพุทธศาสนาเป็นปัจจัยนำพาเพื่อความพ้นทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์กล่าวคือมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้โดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุสาธุสาธุ ขออนุโมทนา และปลื้มปิติยินดี
Sadhu Sadhu.